อันนี้ใส่เครื่องปรุงหมดแล้วเหรอคะ
ใช่
มีอะไรบ้างคะเนี่ยเครื่องปรุง
อันนี้ก็มี
สูตรเฉพาะทางร้าน
ใช่ครับผม <laughs> เครื่องผสมเรียบร้อยครับผม
สูตรเฉพาะทางร้านเลย
แล้วใส่
นี่ใส่กี่ฟองคะเนี่ยต่อกระทะ
ไข่ไข่อันนี้นะครับใส่ประมาณสิบฟองครับผม
ก็คือหนึ่งหนึ่งกระทะนี้สิบสิบกล่องอ๋อค่ะ
หนึ่งกระทะในสิบฟองใช่ครับ
กระทะนี้สิบกล่องนะคะผัดข้าวผัดปู
ครับ เนย
ใส่เนยนะคะเนย หอมเนย ตั้งแต่มีข้าวผัดปูมานะคะขายดีมากๆเลย หมดอีกแล้วนะคะด้านหน้า ผัดผัดกระทะละสิบกล่องแป๊บเดียวหมดผัดใหม่
ใส่ข้าวไปเลย
ข้าวที่ใส่ส่วนผสมของทางเฉพาะร้านไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนื้อปูที่เอามาใส่นี่กิโลเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ประมาณเจ็ดร้อยครับผม เจ็ดร้อยเราซื้อเยอะๆเจ็ดร้อย
ค่ะเนื้อปูนะคะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าเนื้อปูมีค่อนข้างราคาสูงเพราะวันเกรดที่ทางร้านใช้จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเนื้อปูแบบนี้นะคะ
เนื้อหน้าอก
เป็นเนื้อหน้าอกนะคะ
ทีก็ปนบางทีบางครั้งก็ปนกล้ามมาด้วยครับ
จะใส่เนื้อปูเข้าไปด้านในไม่ไม่เยอะมากนะคะนี่คือปริมาณของผักก่อนแล้วก็จะมีส่วนเนื้อเนื้อปูนะคะแล้วก็การทำข้าวผัดปูนะคะเพื่อให้เห็นเด่นชัดแล้วก็ปูจะได้ไม่ผสมกับข้าวมากนักเราจะโรยไว้ตรงด้านด้านหน้ากล่องนะคะด้านบนข้าวค่ะเพื่อความสวยงามแล้วก็ชวนซื้อด้วยนะคะ
ผมแนะนำให้ไปซื้อที่นั่นนะครับ แต่ว่า
นี่นะคะข้าวผัดปูกล่องละสี่สิบบาท อืม แล้วมีไข่เท่าไหร่คะเนี่ย
ขายห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบบาท
เพราะว่า ผมก็ขายสิบบาทเพราะว่ามันก็มาห้าบาทหกบาท ถ้าบาทกว่า
ข้าวหมกไก่นะคะกล่องละสามสิบห้าบาทพิเศษสี่สิบบาทนะคะมาอุดหนุนกันนะคะ อร่อยอร่อยน่าทานร้านอาหารอิสลามนะคะ